ก็กราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังรับชมช่องโทนสุดติ่งฟิชชิ่งครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็มาตกปลาเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับปลาเกมที่ผมจะมาตกนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือปลาสวายนะครับ อ่าแล้วก็มีติดอกไก่มาด้วยนะครับ ตกก็ตกพวกปลาล่าเนื้อด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าสำหรับ ที่นี่นะครับ ผมคิดยังไงดูยังไงก็มีปลาสวายนะครับ แต่มีน้าท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่ปลาสวายนะครับ เป็นปลากายนะท่านผู้ชม ผมก็เลยเกิดความข้องใจนะครับ เกิดอยากจะลองตกสวายดูนะครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับ ผมดูนะครับยังไงก็สวายนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งหัดเล่นเบ็ดก็จริงนะครับ แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้ปลาสวายนะครับท่านผู้ชมครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมคิดว่าปลาสวายแน่ๆนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ เดี๋ยวปลาอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดรูปกระดิ่งและคำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากช่องของผม สำหรับเหยื่อที่ผมจะใช้ตกปลาสวายในวันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับผม สำหรับเหยื่อที่ผมจะใช้ตกปลาสวายในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นขนมปังแผ่นนะครับ แล้วก็น้ำแดงเฮลูบอยนะครับท่านผู้ชม ผมจะตกแบบ กระโปรงนะท่านผู้ชมครับเขาเรียกตีกระโปรงนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ หรือว่าตีดอกกุหลาบนะครับ นะครับ มันเรียกได้หลายอย่างนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม โอเคครับไปครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมก็ตีสวายสามคันนะครับ ตีอกไก่สองคันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ผม ส่งเหยื่อลงไปแล้วนะครับ ผม นะครับ ตอนนี้ก็เวลา เกือบห้าโมงแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ก็หมายเดิมนะครับ หมายเก่านะครับ ก็มาท่านผู้ชมครับ อ่า มา จวดด้วยกันครับผม ก็นะครับ ชิวๆครับผม สนุกสนุกนะครับท่านผู้ชม มาพักผ่อนนะครับ ก็โล่งสมองดีครับผมเงียบๆนะนั่งดูปลาขึ้นนะครับ นั่งดูนก บิน เล่นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับความสุขที่แท้จริงนะครับ ของคนตกปลานะท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อนะครับผม เราจะเปลี่ยนเหยื่อ ยังอยู่อยู่เลยนะท่านผู้ชม นี่ตีมาไม่เกือบสองชั่วโมงเลยนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนคันนึงนะครับ ผมว่าอีกสองคันก็ยังไม่หมดหรอกครับผมนะครับ โอเคครับผม นี่ก็จะเป็นขนมปังแผ่นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผมก็จะตัดขอบออกเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ เราจะตีกระโปรงนะวันนี้ ตัดขอบออกเลยครับไม่ต้องเสียดายครับ นี่ครับ นี่ก็คือชุดที่ผมใช้ก็ต้องกลัว อ่า ไม่ต้องเม็ดใหญ่มากนะครับเพราะว่าน้ำไม่ได้ไหลนะครับ นี่ก็เป็นสายเอ็นนะครับนี่ผมใช้สายเอ็นนะสายเอ็นอยู่ที่ยี่สิบห้าปอนด์นะครับตรงเบ็ดผมใช้อยู่ที่เบอร์สิบสี่นะท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ ยาวนะครับประมาณเมตรนะครับท่านผู้ชม ประมาณเนี่ยสุด ประมาณนี้ครับความยาวนะครับนี่แขนผมออกไปนู่นนะประมาณนี้ครับ นี่ครับลองดูครับผมปลาที่นี่มันค่อนข้างที่จะระแวงนะครับก็ต้อง นะครับผมตีสั้นบ้างยาวบ้างนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันวิธีการผมก็จะ แนบไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับ หันออกนะท่านผู้ชมนี่ครับ แล้วก็จะม้วนครับ ม้วนอย่างนี้ครับ ม้วนนะครับแล้วก็บีบๆนะครับ นี่ครับผม ตีกระโปรงนะครับผม <laughs> นี่จะเป็นเหมือนกระโปรงนะครับ หรือว่าดอกกุหลาบนะครับตีตีกุหลาบนะครับแค่นี้นะครับผม แล้วเราก็มีน้ำแดงนะครับเฮลูบอยนะครับ นี่นะครับ เฮลูบอยนะนี่เฮลูบอยนะครับท่านผู้ชม นะครับเราก็ฉีดเข้าไปเลยครับ ชุ่มเลยครับให้ชุ่มเลยครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับ เพียวๆเลยนะครับสดๆเลยนะครับ ชุ่มฉ่ำไปเลยครับผมเอาแบบฉ่ำๆเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปส่งให้ปลาครับ โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อ่า ก่อไฟนะครับผมนี่ก็จะเป็น อ่าปลาที่ผมทำไว้เป็นชะโดที่นี่นะครับผม ชะโดแดดเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเอามาไว้ย่างครับเดี๋ยวรอให้ไฟมันอ่าเป็นถ่านก่อนนะครับผมรอให้ไฟมันเบากว่านี้ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกินนะครับ ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ก็ ทุ่มเกือบสองทุ่มแล้วครับตอนนี้ ก็ยังเงียบอยู่ครับผม <laughs> นะครับ แต่ อากาศดีครับอ่ามีดาวนะครับท่านผู้ชม ก็มาลุ้นกันต่อครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับสำหรับ อ่า ปลาที่เราย่างไว้ก็น่าจะสุกแล้วครับผม นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับเดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศลุ้นกันต่อนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าผมก็นั่งชิวๆนะครับไปนะครับ อ่า ต้นทุนก็ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะครับส่วนปลาก็คือกำไรชีวิตนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะกินจะมีตัวหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม นี่ก็จะเป็น ปลาเรานะครับท่านผู้ชมนะครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม มันต้องแซ่บแท้ๆครับผม โอเคครับ ก็ ครับท่านผู้ชมครับอ่าตอนนี้ก็ นะครับ จะห้าทุ่มนะครับสี่ทุ่มฝ่ายนะครับผมก็มากินข้าวนะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ปลาที่เราย่างไว้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวมากินข้าวครับผม ก็ยังเงียบอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ไม่มีกินเลยนะครับวันนี้เงียบกริบเลยนะครับ นะครับ ไม่มีมาสะกิดอะไรให้ตื่นเต้นเลยนะครับเงียบนะครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับผม หอมครับ อืมหอมครับท่านผู้ชม กินข้าวนะครับ เหมือนจะมีปลากินนะท่านผู้ชมคันริมนะครับสายมันหย่อนๆนะครับ ท่านผู้ชมครับมาครับปลาตัวแรกครับ เป็นตะเพียนนะท่านผู้ชม โอ้ ไซส์ดีครับตัวนี้ นี่ครับ ไซส์ประมาณ สองสามขีดครับ สองขีดน่าจะได้ครับ ครับตอนนี้ก็ ตีห้านะครับ ที่ห้าสิบแปดนาทีนะครับ เป็นตะเพียนนะท่านผู้ชมตัวแรก ถ่ายไม่ทันนะท่านผู้ชม ผมกำลังหลับเลยนะครับ เต็นท์พังครับพุ่งออกมาจากเต็นท์นะครับกดเนี้ยเนี้ยคุณนึกว่าจะสวายนะครับตอนแรก นะเป็นตะเพียนนะครับโอ้โห โอเคครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับของเช้านี้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ไปกินแล้วท่านผู้ชมกินแล้ว โอเคท่านผู้ชมครับเมื่อกี้มีสะกิดอีกนะครับเมื่อกี้นี้ เมื่อคืนนี้เงียบกริบเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับทริปนี้นะครับผมก็ คงต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับผมก็ว่าจะกลับแล้วครับผมตอนนี้ก็จะแปดโมงแล้วนะครับ ก็เงียบแล้วท่านผู้ชมครับตั้งแต่ได้ปลาตะเพียนขึ้นมานะครับก็เงียบเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ เงียบนะครับ ไม่มีกินเลยมากินช่วงตีห้านะครับท่านผู้ชมเป็นปลาตะเพียนนะครับนึกว่าแต่ปลาสวายใหญ่นะครับ เห็นกดคันยึกยึกอยู่นะครับ เห็นแต่กริ๊ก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 อยู่นะเสียงกระดิ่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 งอยู่นะครับพุ่งออกมาจากเต็นท์เลยครับผม ก็มาวัดเป็นปลาตะเพียนนะครับไซส์ก็ประมาณไซส์ทอดนะครับผม ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับพอดีพอดีนะท่านผู้ชม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับก็เป็นไปตามความคิดที่ผมคิดไปนะครับว่ามันคงกินยากนะเพราะว่า เราเพิ่งเคยเอามาตกนะครับเป็นเหยื่อนะครับ เหยื่อขนมปังแผ่นนะครับเพิ่งเคยเอามาตกที่นี่นะครับก็ มันก็ค่อนข้างที่กินยากนะท่านผู้ชมมันจะไม่ใช่ว่าได้จะตกได้ง่ายนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าอ่า ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอจากลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับว่าจะไปตกปลาที่ไหนจะไปหาทำอะไรเกี่ยวกับการหากินนะท่านผู้ชมโอเคครับผมคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นผลงานนะครับท่านผู้ชม ตะเพียนนะก็ไซส์สวยๆเลยนะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ โอเคครับผมผมก็เก็บของแล้วครับเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ โอเคครับผมแดดออกร้อนแล้วครับ